ตาบ่เคยเว้าอิหยังกับไผเลย ตาก็อยู่ของตาโมแม่อยู่บ้านทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนโอ้โห ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่อะไรนะโอ้โหหน้าตัวเองที่แบบ เพิ่งตื่นนะฮะวันนี้เราก็ นึกสนุกได้นะครับว่าเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากแต่วันนี้เราก็จะมาทำ challenge เขาเรียกว่า challenge ปะ อะไรก็ช่างมันนะครับผมนึกสนุกก็คือเราเพิ่งตื่นนะครับนี่คือหน้าสดเลยหน้ายังมันๆเลยนะฮะเราตื่นหกโมง ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มไม่ใช่เพิ่งตื่นแล้วแหละแต่เราก็ไม่ลุกไปไหนนะเล่นแต่โทรศัพท์นะ แต่วันนี้เรานึกสนุกได้นะครับผมก็คือเราจะทำ challenge ในการโทรไปหาเพื่อนๆนะครับผมผม เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่ง ด้วยการเราจะโทรไปหาเพื่อนๆนะครับผมซึ่งจะมีใครบ้างนะ โทรไป แบบว่าเราไม่พอใจเขานะครับผม เราไม่พอใจเขาเราก็น้อยใจเขาเรามาเรามาดูกันว่า คนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกยังไงนะครับผมโอเคโทรหาใครดีติ๊กตัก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  โอเคครับผมคนแรกนะครับผมเราก็จะโทรหาอังเปานะครับผมเรามาดูกันว่า อังเปาจะรู้สึกยังไงที่เราไปใส่ร้ายอังเปาว่าอังเปาไปพูดเรื่องของเราไม่ดีนะครับผม โทรแล้วนะ ฮัลโหลทำอะไรอยู่
กำลังจะถ่ายเพลง cover
เออเนี่ยพี่พี่ได้ยินมาว่าอังเปาไปพูดเรื่อง เรื่องพี่กับแป้งอะ เรื่องไปพูดให้คนอื่นฟังอะ
อะไรอ่ะ เรื่องอะไร
เรื่องมันแบบมันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบเออมัน มันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าอังเปารู้แต่ว่าอังเปาก็ไปบอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เปาก็เปาพูดเปาพูดกับใครอ่ะเปาแค่แบบ ที่เล่าให้เปาฟังเปาก็จบแค่ตรงนั้นเปาก็ไม่ได้พูดกับใคร
จริงเหรอ แต่ว่ามันมีคนมาบอกว่าอังเปาไปพูดแล้วก็บางบางบางคำมันก็ใช่แต่บางบางบางอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย
พี่มาร์คก็บอกตรงนะว่าเราคบกันมาเท่าไหร่เราควรใช้ใจนะเว้ยไม่ใช่ทำแบบนี้ แล้วเปาก็ไม่คิดที่จะทำแบบนั้นเลย
ไม่ไงก็คือพี่พี่ได้ยินมาว่ามันพี่กับแป้งเนี่ยมันคุยกันบอกว่ามันไม่โอเคกับเปาเลยเพราะว่าเปาไปคุยเรื่องแบบเนี้ยมันไม่โอเคว่ะจริงๆแต่ว่าบางอย่างมันไปบอกอย่างเงี้ยมันไม่สบายใจมันไม่อยากคบกันต่อแล้วอ่ะ
แล้วแต่พี่มาร์คจะคิดนะพี่มาร์คคิดด้วยนะว่าสันดานเปาจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ใครเป็นคนเล่าแล้วแต่พี่มาร์คจะเชื่อเปาให้ใจทุกคนเลยแล้วแต่พี่มาร์คอันนั้นเปาถ้าพี่จะเลิกคบเปาก็เชิญเลยเพราะว่าเปาก็เต็มเปาก็แบบให้ใจทุกคน
เลยแต่ว่าแล้วแต่เขาจะคิดถ้าเขาคิดว่าเราแบบหักหลังอะไรเนี้ยก็เรื่องของเขาจบ
อืม
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้เออถือว่าอังทุกคนครับถือว่าอังเปาผ่านนะครับเป็นคนที่แบบเอออังเปาเป็นคนที่ให้ใจคนโคตรๆบอกเลยนะครับผมน้องสาวคนนี้นะครับผม
หัวเราะทำไม คอนเทนต์เหรอ
<laughs> ทำคอนเทนต์
ไม่เลิกคบปะ
ทำคอน <laughs> ทำ ยูทูบ อยู่เออเนี่ยอังเปาเป็นคนที่ให้ใจคนนะครับผมคนนี้สามารถคบหาได้นะครับผม
ปอปอเป็นคนที่ให้ใจคือแบบอยู่ด้วยกันก็คือให้ใจแต่คือแบบแล้วแต่แล้วแต่เขาจะคิดเพราะว่าคือเราโตกันแล้วเนาะดูดูที่ว่าใครเป็นคนเล่ากันแล้วกัน
เออ เออ
เออ
ดีมากเยี่ยมมากโอเค
อะไร
โอเค
อย่าทำแบบนี้ตกใจ
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากๆครับ
โอเคสวัสดีพี่มาร์คเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเค โอเคนะครับทุกคน บอกเลยว่า อังเปาเป็นน้องสาวที่เราคบกันตั้งแต่เราอยู่ในค่ายเลยก็คือในค่ายแหละ ก็คือบอกเลยว่าอังเปาเราไปไหนมาไหนด้วยกันสามคนมีม้าแป้งเปาอะไรเงี้ยเราจะแบบรู้ไส้รู้พุงกันนะครับทุกคน แต่พอเรามาเล่นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกใจเสียแต่อังเปามันพูดจากใจก็คือ มันคบกันด้วยใจจริงๆอ่ะมันถึงพูดอย่างนี้ได้อ่ะโอเคถือว่าอังเปาเป็นคนที่ ผ่านนะฮะผมอังเปาผ่านแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์นี้ต่อไปโอเคครับผมคนที่สองนะฮะไม่ต้องรอช้านะครับผม อยู่ในของบัตเตอร์ไฟนะครับผมก็คือสมายคะแนนคนนี้นะครับผมคนนี้เองนะผมสมายนะครับผม บอกเลยว่าสมายเป็นคนที่แบบ ร้องไห้ง่ายนะครับผมโอเคเราจะโทรไปว่า ไม่โทร จะโทรหาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค <coughs>
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ นั่งกินหมูกระทะดูหนัง
กับใครอ่ะ
ไม่บอกหรอก
อืม เออนี่มีมีเรื่องจะมาพูดให้ฟังอยากอยากถามจริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ว่าเรื่องใคร
เรื่องม้ากับแป้งนี่แหละ
ใช่อ่ะ
มีคนบอกว่าสมาไปพูดเรื่องม้ากับแป้งให้คนอื่นฟังอ่ะแบบเสียเสียหายหายอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ใคร ใครคนบอก
บอกไม่ได้ว่าใครเพราะว่ามันเป็น เราบอกไม่ได้อ่ะ อืม
ไม่ก็คืออยากให้บอกมาไงว่าใครคนนั้นน่ะคือคือใครเราจะได้รู้ว่าเราได้ไปพูดจริงไหม
มันบอกไม่ได้ว่ะแล้ว
แต่จริงๆนี่ก็ไม่เคยพูดพูดถึงคนอื่นกับคนอื่นอยู่แล้วไง
อ่า
เพราะว่าไม่ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่เป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องเพื่อนมากไง
อืม
บอกมา
มันบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันถ้าบอกไปมันก็แบบจะมองหน้ากันไม่ติดอ่ะ
เออขอแค่บอกดิ จะได้คุยให้รู้เรื่อง
แล้วสมัยได้คุยได้ไปพูดจริงๆไหมเรื่องของมาร์กกับแป้ง
ไม่ค่ะวันๆอยู่แต่ห้องนอนแดกหลับคุยกับใครก่อนเอาจริงๆ
จริงเหรอ
ถามดิ
หึ
มีมีใครได้คุยกับไม้มั่ง
ไม่รู้หรอกว่าใครคุยกับไมค์แต่ว่ามันรู้สึกเสียใจว่ะที่แบบมันเพื่อนของเราไปทำอย่างเงี้ยมันรู้สึกเสียใจมากๆเลย
อ่ารับบทปากดีแล้วหนึ่ง
เออเห็นไหมแป้งมึงอย่าด่าเพื่อนสิไอ้เหี้ยคุยกันดีๆก่อนดิ
มึงมาหากูมา มึงมาหากูมานะว่ามีนมึงมาเคลียร์ปากต่อปากเลยมา
ไม่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันมันไปหากันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะมองหน้ากันไม่ติดใช่ไหมแป้ง
โทรคุยไม่รู้เรื่อง
อืม
อะไรนะพูดไปดิ
ค่ะวันเกิดมันยังไม่ยังไม่มาเลย
โควิดมึงได้ไปไงก่อน ไม่กลัวเหรอ
เฮ้ยนี่แหละเพื่อนกันมันไม่น่าทำกันอย่างนี้หรอก
เพื่อนกันไม่น่าทำกันอย่างนี้เลยอะ อย่าให้กูรู้นะว่าใครไปพูดอะ มึงแคปหลักฐานมาดิ มึงแคปตอนที่กูโทรคุยกับมันมาดิว่ากูไปพูดกับใคร เป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องเพื่อน
ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนพูดอะไร ก็จะไม่เอาเรื่องเพื่อนไปบอกคนอื่น เพราะเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมาก ไม่ใช่คนปากสว่างค่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้ครับสมัยเราโดนโดนสมัยแกล้งหรือเราเราเราแกล้งสมัยทุกคนตอนเนี้ย
เอ๊ะ
เนี่ยนะครับผม
มึงมันเป็นคนอย่างนี้ไง อีเด็กเลี้ยงแก่เลย
โอ้โหรู้รู้ รู้ใจของสมายแล้วรู้ความในใจของสมายก็คือสบายใจมากๆครับที่มีเพื่อนชื่อว่าสมายนะครับผมเนี่ย
เอ้ย
จะร้องไห้เลยที่แบบว่ามัน
ใช่เหรอ
มันมันไว้ใจได้อะครับสมายเนี่ยไว้ใจได้จริงๆทุกคนเนี่ย เออดีมากๆเลยโอเคขอบคุณมากๆนะที่ไม่ได้ไปขายเรื่องพวกกูจริงๆอ่ะ
จ้า ใครอยากรู้เรื่องละห้าร้อยนะคะ ทักมา
<laughs> โอ้ ไม่มีไม่มีโอเคไว้เจอกันนะ
มาหาด้วย
โอเค
ค่ะ
<laughs> ทุกคนครับต่อไป ไม่ใช่ต่อไปดิสมายนะครับผมสมายก็คือผ่านนะฮะโอ้โห พูดจากใจแบบจะร้องไห้จริงนะแบบ อังเปาหนึ่งก็คือแบบไม่เคยขายเพื่อนสองสมายคือนี่เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายอ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ยคนเพื่อนทิ้งที่ไว้ไว้ไว้เอ่อเพื่อนทิ้งไว้ที่ลิฟต์นะครับร้องไห้ งง <laughs> เพื่อนทิ้งไว้ที่ลิฟต์ร้องไห้นะครับผม ก็ถือว่าสมายผ่าน challenge นี้นะฮะโอ้โห แป้งต่อไปใครดีอ่ะ ต่อไปใครดีนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก กีตาร์ไม่รับสายเลย พี่มีนดีกว่าครับผมคู่จิ้นในตำนานของผมเองนะพี่มีนนะครับผมโอเค คนนี้นะครับผมพี่มีนนะฮะโอ้คนนี้คนนี้คนนี้ สวยมากนะครับผมจุ๊บคนอีสานด้วยกันนะจะน่ารักที่สุดนะครับผมตอนนี้ก็สวยมากๆเพราะว่าทำหน้าแล้ว <laughs> โอเค ลองโทรหาพี่มินกันดีกว่าว่าจะยังไงนะฮะ ไปโทรแล้วนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
แล้วเสียอาบน้ำอยู่อะ
อยู่กับผู้ใด
มีอะไรอยู่คนเดียวเลย
เออนี่ โทษที่โทรมาหานี่บ่แม่นหยังเด้ อั่น
ทำไม
ได้ยินข่าวว่าเอาเรื่องมาร์คกับแป้งไปเว้าสู่คนอื่นฟังแหม
เรื่องอย่าง
มันเรื่องอะมันบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเอื้อยเอาไปเว้าสู่สู่คนอื่นฟังแหมมัน มันบ่สมควรที่สิเฮ็ดเดะ
สู้เป็นบ้าติ ฮักแพงสูปานเนี่ยสิไปบอกให้คนอื่นฟัง
อิหยังก่อนนะ
แต่เอาไปเอาเรื่องมาจากไหนเป็นบ้าบ่
มันมีคนมาบอกถ้าไม่มีไม่มีคนมาบอกไม่โทรหาหรอก
ใคร
มันบอกไม่ได้เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดคนนั้นแหละอืม
มองหน้ากันไม่ติดไอ ฮักแพงปานนี้ก็สิเว้าพื้นกันอยู่ติ
แม่นอยู่บ่ ได้ยินข่าวว่าเว้าเรื่องมันบ่แม่นความจริงก็ไปเว้าเนาะเว้านั่นเว้านี่เว้ย
เออ เรื่องอย่างละเอา
เอ้า
ถ้าถ้าถ้าได้ยินมาจริงก็ต้องบอกได้ดิว่าเป็นเรื่องอะไร
เรื่องนั่นล่ะเรื่องนั้นมันบอกบ่ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องลึกๆมันบอกบ่ได้ดอก
เรื่องลึกๆอะไรถ้าตอนนี้มาอยู่กับใคร
มาอยู่กับแป้งแป้งคนมันปวดหัวมากเพราะว่ามันรู้ว่าพี่มีนอ่ะที่มันแบบรักมากๆอ่ะไปบอกเรื่องมันนะมันก็เลยแบบ ไม่อยากคบต่อแล้วไม่อยากอันนี้ต่อแล้ว
เรื่องอะไรแล้วแล้วพี่ยังไม่รู้ บอถ้าว่าเอยบอกอีหลีมาก็ต้องบอกได้ว่าเอยบอกเรื่องอย่าง
มันบอกว่าได้อีหลีมันเป็นเรื่องเรื่องลึกแหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ที่เฮารู้จักเฮาที่เฮารู้กันหั้นแหมแต่เอื้อยไปบอกสู่คนอื่นฟังมันก็เลยแบบบ่พอใจ มันว่ามัน
ก็มันไม่มีก็มันไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นไงก็พี่ก็พี่ก็เลยมันไม่ใช่ไม่ได้พูด
อืมแม่นอยู่ติ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกกูมีหยัง
คันเว้านี่ก็คือบ่คบเลยเดะตัดขาดกันเลยเดะเราจากคนเคยรักกันสิมาซังกันติ
แม่มาถอด อิหยังก็สิมาสร้างอิหยังสู
ก็สิมาซังอิหยังสู
อะไรนี่ฉันงงไปหมดแล้ว
<laughs>
หัวอย่าง ถ่ายคลิปเหรอ
พี่มีน อะไร
ถ่ายคลิปเหรอ
<laughs> ถ่าย YouTube นะครับผมทุกคนนี่พี่มีนนะครับผมโอ้จะร้องไห้แล้วนั่นน่ะ
โอ้ยตาแกล้งคนเฒ่าคนแก่เนาะ
พี่มีนน้องถ่าย YouTube อยู่ อยากรู้ความในใจว่าถ้าพี่ถ้าน้องทำอย่างนี้พี่มีนจะพูดยังไงนะฮะ
เลย
บอกบอกดิบอกทุกคนดิ
น้องทำอย่างนี้แต่ความจริงคือมาร์คเรื่องมาร์คไม่ใช่กับแป้งนะคะทุกคนอันนี้ไม่ต้องคนตัดคลิปไม่ต้องเซ็นเซอร์
<laughs> เรื่องอะไรอะให้พูดมา
อ่ะเอาวันนี้จริงๆถ้าถ้าพูดได้ก็พูดไปแล้วแต่รัก
เอาพูดมาพูดมาพูดมาเดี๋ยวตัดออกเองเดี๋ยวตัดออกเองพูดมาดิ
ก็เลยไม่อยากพูด
รู้จริงปะ
ก็รัก
ฮะ
เรื่องไปนอนกับผู้ชาย
เออ <laughs> ปีบ <laughs> คนตัดนะที่รักกันนะครับ
โอเคค่ะ
ไว้เจอกันนะ
โอ้ยหาสู
โอเคทุกคนโอ้โหพี่มีน จะร้องไห้แล้วที่รักผมจะร้องไห้แล้วทุกคน ยึดเอื้อยไปบอกกับผู้ใดเอ้ยบ่ได้เอาเรื่องตัวไปบอกกับผู้ใดนี่แหละเอ้ยหักน้องแพงน้องแม่ว่าสั้นทุกคน ให้ซ้ำสุดท้ายก็ให้ แต่อยากหัว โอ้โหใครบ้างนะ คนแรกอังเปาสมาย พี่มีน พี่มีนนะครับ <coughs> ต่อไปใครดีอ่ะทุกคน challenge นี้นะครับถือว่าพี่มินทำสำเร็จนะครับผมสำเร็จก็คือการพูดออกมาจากใจนะผมเราอยากรู้ว่า ความในใจที่พี่มินมีให้กับพวกเราอ่ะมันจะเป็นยังไงนะผมก็เป็นคนแก่คนหนึ่งที่อยู่ในค่ายนะครับแต่ว่าก็ เยี่ยมนะครับผม สิบคะแนน <laughs> โอเคครับทุกคนต่อไปนะครับผมเราจะโทรหากีตาร์นะครับผมน้องสาวของผมเองนะครับผมก็เลย อยากจะ รู้ว่าน้องสาวของผมเนี่ยน้องสาวที่ผมรักมากๆเนี่ย จะ มีความรู้สึกยังไงนะครับผมโอเคโทรเลย <coughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่า
อยู่ไสนี่
ทำไมอยู่บ้าน
กินข้าวอยู่ติ
เออกินแล้วเป็นยัง
อยู่กับผู้ใดออกมาข้างนอกดู
เป็นยัง
มีเรื่องสิเว้านำหั่นแหม
โอเค บอกมาเลยอยู่อยู่ในห้อง
<coughs> ได้ยินข่าวว่าเอาเรื่องได้ยินข่าวว่าเอาเรื่องอ้ายกับแป้งไปเว้าสู่คนอื่นฟัง แม่นอยู่ติ
ผู้ใด
กีตาร์หั่นล่ะ
ไผอีก ตาบาดบ่เคยบอกกับไผเรื่อง เรื่อง
มันมีอยู่มันบอกบ่ได้เพราะว่ามัน บางบางอย่างมันเป็นความจริงกีตาร์ออกไปเว้าสู่คนอื่นฟังแหมก็เลยแบบเอ้าน้องสาวกูคือเป็นคนจั่งซี้วะ
เรื่องอิหยังก่อน
มันบอกบ่ได้เพราะว่าคันบอกปุ๊บกีตาร์ก็รู้จักว่าคนที่มาบอกอ้ายเป็นผู้ใด
ตาบ่เคยเว้าอิหยังกับไผเลย ตาก็อยู่ของตาม่อแม่อยู่บ้าน
มันแม่นอยู่บ่ล่ะคนนั้นคือว่ากีตาร์ไปเว้าบางอย่างมันบ่แม่นความจริงกีตาร์เอาไปเว้า มันเลยเลยแบบเอ้าเสียใจว่ะ คนรักกันแหมน้องกูคักคือเว้าให้กูคักแท้วะ
เว้าอีหยังเอาจริงๆ เอาตาสาบานเลยมาตาบ่ได้เว้าอีหยังให้ไผเลย จริงๆสาบานเลยไอ้มา
แป้งมันก็
เอาเว้าจั่งสิตาให้ตาให้อีหลีเด้นี่ ตาบ่ได้เว้าอีหยังเลย
แป้งมันก็เครียดนี่ แป้งมันก็เครียดนี่แป้งมันว่าทำไมกีตาร์ทำอย่างงี้วะ
ทำอะไร น้องไม่ได้ทำอะไรเลยน้องสาบานได้ จริงๆ พี่แป้งก็รู้ว่าน้องเป็นคนยังไงน้องไม่เคยพูดอะไรกับใครเลยเอาจริงๆอันนี้คือศูนย์อีหลีบ่ได้เว้าอีหยังเอา สู งงเลยนี่ตาอยู่ของตาซื่อๆแต่บ่ได้เว้า
ไออะไรนะอะไรนะแป้งอะไรนะ เออ
อะไรนะ
มันบอกว่ามันเสียความรู้สึกมากที่คิดว่ากีตาร์ทำอย่างนี้กับมัน
ทำอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้ว่าอหย่างแม่สู
ไอครีมกับไอเปาบอกพี่มาแล้วกีตาร์พูดอะไรถึงพี่
พูดอะไร ไม่ได้พูดอะไรก็ก็อยู่บ้านอย่างเดียวถามแม่ดู ดูแต่หนังทั้งวันไม่ได้คุยกับใครเลย
ไม่รู้แล้วพวกไม่งั้นพวกนี้มันจะมาพูดกับพี่ได้ไงอ่ะพี่เสียความรู้สึกมากกีตาร์รู้ไหม
อุ้ยสูงอย่างอ่ะก็ว่ามากกับเมไอ้มังอย่าง อุ้ย จะบอกนะว่าเอาคืนใช่ไหม
สำเร็จแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้โอ้ไม่ลองไม่ลองไม่ลองลองเห็นยังไงเห็นยังเอา
ใจเต้นมากอ่ะตาบ่เคยหักหลังผู้ใดเลยอ่ะจริงๆคือเสียใจมากกับผู้ใดคือกาดใจหลายแท้
กีตาร์พี่เนียนปะ กีตาร์พี่เนียนปะ
มากอ่ะทำไมถึงอุ้ยบ่เคยเห็นไอ้มากดานอนสิแม่
กลัวเนียนมึงอะไม่เนียน
ไม่ก็คือกีตาร์เวลาจะไปแกล้งใครกีตาร์ต้องไปหัดเรียนก่อนนะลูก
โอ้
อุตส่าห์ซักทำไมมันเหม็นอับแบบเนี้ย
โอ้โห
ไม่ได้ตาก
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างเอาพูดดิ
เอาก็เว้าแบบจริงจังข้างนอกแบบ
อืม
โทรมาเว้าแบบจริงจังคักอ่ะ อุ้ยใจเต้นบ่หยุดอ่ะ อุ้ยนึกว่าเรื่องจริงแล้วนี่
กีตาร์เป็นคนที่สี่ที่โดนแล้วเนี่ย
โอ้ยสู ว่าอยู่ความลับอีหยังคือจังว่ามีความลบความลับอีหยัง
โอเคน้องกีตาร์นะครับผมผ่านไปแล้วนะครับก็คือร้องไห้ไหมมีน้ำตาไหม
ทุกคน
โอเคทุกคนโอ้โห แม่เราทำสำเร็จแล้วเว้ย มันต้องเจอแบบนี้นะครับทุกคน รอบแรกโทรมาแกล้งคนอื่นขอยืมตังค์หน่อยห้าหมื่น เอ๊ะตังหงิดตังหงิดจังวะ เนี่ยต้องเจอของจริง <laughs> เนี่ยต้องเจอของจริง ต้องทำอย่างนี้ให้มันร้องไห้นะครับผมกีตาร์นะครับผม สุดยอด ต่อไปเพื่อน บางแสบทุกคนต่อไปนะครับผู้ชายนะครับผมบางแสบ อนันตชัย มึงมานี่เร็วบางแสบนะครับทุกคน รับสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลบัง
ครับ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับครอบครัวนั่ง
มีเรื่องจะพูดด้วยพี่ออกมาจากที่นั้นได้ไหม
ใครอ่ะ
มีเรื่องจะพูดด้วยพี่ออกมาจากคนเยอะๆได้ไหม
ทำไมอ่ะ
นิดเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ออกมาเลย
แป้งมาคุยแป้ง แป๊บหนึ่งรอแป้งก่อน
อะไรอ่ะ
แป๊บรอรอรอแป้งแป๊บหนึ่ง
อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง เสร็จยังมา
บาเบอร์
พี่เซฟ
ครับ
พี่เซฟเอาเพลงไปเล่นอะไร
ฮะ
พี่เซฟเอาเพลงไปเล่นว่าอะไร
เร่งอะไรอ่ะ
นึกให้ดี
เร่งตอนไหนล่ะ
นึกให้ดี
เร่งตอนไหนล่ะเร่งเคย
เสียความรู้สึกมากเลยรู้ไหม
เร่งเคยเอาดีๆเร่งเคยเอาเร่งเคย
ไม่รู้แล้วเล่นกับใครมั่ง
แต่ปีเร่งเลยตีหนองเป้งปีเมซ่าเร่งตีหนองเป้ง
อย่าร้องมึงจะร้องทำไมกูถามจริงเรื่องแค่นี้เองคุยกันดี
ถามคนว่าคุยกับใคร
แต่นั่นแหละพี่เซฟคุยกับใคร
แต่พี่ไม่เรียกใครตีหนองเป้งพี่อยู่ในชวนในว่างนี้
ได้โทรคุยอะไรกับใครมั่ง
ถูกคุยเรียกใครตีหนองเป้ง
ๆใจเย็นค่อยๆคุยกัน
ไปตามคนเล่งพี่เคยเล่งได้มั้งอ๋อ พี่ไม่ทราบเรียกเคยที่ว่างนี่
พี่เซฟเคยเล่นกับใครมั่งนึกให้ดี
แต่พี่ไม่รู้น้องเป้งพี่ไม่ทราบเล่นเรื่องน้องเป้งสิ
ที่พี่เซฟเล่นว่าแป้งอ้วนนะ นี่จ้ะระดับ limited มันต้องแบบนี้จ้ะ
พี่ไม่เล่นเรื่องเพื่อนจังไปนะ
เอ้ย โอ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 เอาพี่แสบฝากดีว่าคือพี่แสบมีความรู้สึกยังไงกับน้องๆอ่ะพูดไป
เออคนนี้
เอาพี่ก็จริงใจทุกคนเหมือนเมื่อคืนพี่นิวถามว่า เพลงใหม่พี่พี่ยังจะทำเพลงไหม
อืม
เพลงเก๊กไอ้เล่งเดี๋ยวน้องแป้งเลยเสียงเขาก็เล่นพี่อยู่ปกติก็ปันก็ชวนไอ้แกเอาน้องไอ้น้องแป้งไปโรง
เออ
เออพี่ไม่ทราบเล่งเรื่องอื่นดิ คนนี้ใจเก็บใจเต็มร้อยทุกคน
รู้สึกยังไงเมื่อกี้
รู้สึกว่ากูอยากฉีกปากไอ้แป้ง
ก็มาดิอู้อู้
โอเคขอบคุณมากๆนะครับฟังแสบ
เออฝากฝากเป้ฝากเอ้ยฝากเพลงอ่ะฝากฝากเพลงกัน
ฝากกันนะ
ที่เก้าไม่กี่วัน
วันที่เก้า
ตรงนี้เงียบอยู่คนเดียวไม่ค่อยพบใครนะเบื่อ
โอเคเดี๋ยวฝากเพลงบางด้วยนะครับผมวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เก้า
เก้า
วันที่เก้านะครับผม
วันที่เก้าเวลาศูนย์เก้าศูนย์เก้า
โอเคนะผมชื่อเพลงว่า
แล้วก็วันเกิดบังด้วยนะ
คนที่ใช้มันพยายามตกใจเม็ดทีเล็กว่ามีปัญหาเลยเหรอเออโอเค
คน โอเคครับบ๊ายบาย โอเคทุกคนบังแซวตกใจอะ โอ้วันนี้ challenge เราทำ อังเปา สมาย พี่มีนกีตาร์บางแสบห้าคน ทุกคนตกใจไม่จับโป๊ะเราได้สักคนเลยนะครับผมถือว่า challenge นี้เราทำสำเร็จนะฮะ แต่ว่ารอบหน้าผมคิดว่าผมจะต้องโดนพวกมันแกล้งคืนแน่นอน ผมเชื่อเลยล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ฝากไว้ตรงนี้ ผม จะไม่หลงกลของพวกคุณหรอก จะไม่หลงกลของพวกคุณหรอก
จะไม่หลงกลของพวกคุณหรอก
ไม่ว่าจะเป็นแล้วเหลา มาเหอะแล้วเหลาต่อให้หมด กีตาร์ G Channel มา มาอังเปา Channel มามาสมายมา มาให้หมด ผมไม่เคยกลัว เพราะว่าผมชินแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งตะลิงตรงตังตะลังตรงติงตะลิงตรงติงจูวับจูวับหลาลดหลาลาเฮ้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 โอ้โห อะไร แล้วเราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมาร์คแป้ง จะไปแกล้งใครอีกต้องรอดูจะทำอะไรอีกต้องรอดู
เราสองคนน่ะมันปังอยู่แล้ว
เข้ามากล้องหน่อยเร็ว
ไม่ได้นะหัวกู เราสองคนน่ะมันปังอยู่แล้ว
ใช่นะครับผม
พวกเขาอ่ะคือแบบอ่อนมาก
เนี่ยเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่อย่างเงี้ย มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยเลเวลมันต่างกันอยู่แล้วแชร์กด
อืม
subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งตองตองตองชูวับชูวับลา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 เฮ้ย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย